เตาแหลกจาก Fire Maple ครับ ชื่อของเขาคือ Fire Maple Lac นะครับ ก็จะเป็นเตาที่ใช้แก๊สกระป๋องยาวที่หาซื้อได้ง่ายตามบ้านเรานะครับ มาในแพ็กเกจสี่เหลี่ยมสวยงามครับ
ผมผมได้ยินทางลับมานะ
ว่า
<laughs> ว่าน้าตู้เนี่ย ได้เตามา แล้วก็แอบใช้มาอยู่คนเดียวเนี่ย
<laughs> ใช่
หกเดือน
หกเดือน
โอ้โห เป็นไงบ้างครับเตาตัวนี้
จนวันนี้เข้ามาแล้วนะครับ เตาตัวนี้ เป็นเตารูปทรงสี่เหลี่ยม
ครับ
นะครับ รูปทรงสี่เหลี่ยม คือธรรมดาเตาที่เราเห็นของไฟเมเปิลเนี่ยเขาจะมีขาแล้วก็หัวเตาเลย
อืม ครับผม
แต่เนี้ยเขามาเป็นสี่เหลี่ยม
ครับ
ก็ก็ดูแข็งแรง
ครับ
ซึ่งมันก็แข็งแรงจริงๆแหละ ผมใช้มาหกเดือนแล้ว
ครับ ครับ
นะครับ
ถ้าน้าตู้ใช้นี่ผมมั่นใจว่าถ้าผ่านมือน้าตู้ได้นี่ก็น่าจะทนจริงแล้วล่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือใช้แก๊สกระป๋องยาว
ครับ
ซึ่งหาซื้อได้ง่ายตามร้านสะดวกซื้อตามบ้านเรานะครับ
ครับ
ก็ มีแมกนีโตในตัวหมุนเปิดได้เลย แป๊กไฟติด
ครับครับ
ฮะ
หน้าตามันเหมือนกับครั้งแรกที่เหมือนที่เห็นเนี่ย
อ่าฮะ
เอ่อ เหมือนกับ
วิทยุทรานซิสเตอร์
<laughs> ถูกต้องเลยครับผม แล้วก็สีผมชอบสีมากเลยนะ
อืม
สีดูเป็นสี outdoor เลยนะครับ
อ่าเขาก็มีมีสองสีออกสี
ครับผม
snow สี เทาอ่อน
เทาอ่อนกับ
อ่าสี
อันนี้เขาเรียกสีอะไรฮะ
เขียวน้ำตาลอะไรอย่างนั้น
เขียวน้ำตาล อ่า ครับผม
อ่า อ่ะ เดี๋ยวเรา มาดูใกล้ๆกันว่าเป็นยังไงครับตามแบบนิยมของไฟเมเปิลเตาอ่ะแข็งแรงนะครับ ถอดล้างได้ชุดนี้ถอดออกไปล้างได้ถ้ามันเปื้อนอะไร อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เอามาใส่แบบนี้ ที่เปิดก็จะเป็นที่หมุนนะครับ หมุนแบบนี้เพื่อเปิดนะครับ อ่ะ ตัววัสดุทำด้วยโลหะชุบสีนะครับ
ครับ
ข้างๆเป็นสแตนเลสปิดมา
สวยงามเลยนะ
เรียบร้อย สวยงามเลย ข้างล่าง ตันนะครับ วิธีใส่ ไม่ยุ่งยากอะไรเลยนะครับแก๊สกระป๋องยาวที่เราเห็นทั่วไปเนี่ย เขาจะมีเขี้ยวทางด้านบน
ครับ
ก็เอาเขี้ยวทางด้านบนหันขึ้น นะครับ ใส่เข้าไป นะครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อยอ่ะ ผมลองเปิดให้ดูนะครับ
สะดวกมากเลย มีแม่ในตัว
สะดวกมากไหมมีไว้ในโตในตัวสะดวกมากเร่งหรี่ได้
ครับ
ง่ายนะครับแก๊สสมบูรณ์ขนาดมองไม่เห็นน่ะ เฮียดูสิมันมองไม่เห็น อ่ะ แล้วคนก็สงสัยว่าแล้วช่องนี้ มีไว้ทำไม
ครับ มีไว้ทำไมครับเนี่ย
มีไว้ บางทีเนี่ยเพราะว่ามันมีล็อกตัวนี้เราใส่เข้าไปถ้ามันไม่ตรง มันก็จะ ไม่เข้า
อืม ครับ
นะครับเป็นระบบแม่เหล็กดูด เราสามารถส่องดูตรงนี้ได้ว่ามันตรงหรือเปล่า ตรงนี้มันเข้าล็อกมันไหมเราก็จะเห็นนะครับ
อ๋อ
เนี่ยถ้ามันไม่ตรงจะเป็นอย่างนี้อ่ะ
อืมครับ
ตรงละ
ครับ <chuckles>
อ่ะใส่เข้าไปละ
อ่า
เปิดติด
โอ้โหไม่เห็นสีจริงๆนะเนี่ย
โอ้โห ร้อน
ไม่เห็นสีจริงๆเนี่ยไม่เห็นไฟจริง
มอง มองไม่เห็นเดี๋ยวเดี๋ยวทดลองให้เพื่อนๆดู
ไฟแรงแค่ไหนครับตัวนี้
ไฟแรงแค่ไหนล่ะครับก็ผมว่าก็แรงเท่าหัวเตาปกติของเตาแคมป์นะ
อือฮึครับ
อืมซึ่งซึ่ง
ก็ต้องถือว่าแรงเลยนะ
ครับด้วยรูปทรงที่เล็กกระทัดรัด
ครับ
ดูน่าเอ็นดู <laughs> น่าเอ็นดูเวลาเพื่อนมาหลังบ้านไปปิกนิกกัน
อือฮึ ครับ
โอเคไม่ต้องยกถังแก๊สไป
ครับ
นะครับ บางที่ที่เอาไปเช่นในหอพักอะไรเงี้ยมันก็ดูไม่เอิกกระเลิก
อือฮึ
นะฮะก็ ใช้งานได้ดีมี กล่องมาให้มีกล่องเก็บนะครับ
เนี่ย เวลาพกพาไปแคมปิ้งก็นะ
เวลาพกพาไปแคมปิ้งนี่
ใช้ได้งานได้ง่าย แล้วทำไมตัวนี้ผมเห็นมีไม้อยู่ด้านข้างนะครับ
แหม
ดูดูสวยไฮโซเลยนะเนี่ย
มัน
เป็นคนละรุ่นหรือเปล่าครับ
มันเป็นรสนิยมส่วนตัวของผมครับจริงๆเป็นรุ่นเดียวกัน
โอ้โห ครับ
ทีนี้บางทีอ่ะ เราเบื่อผมบอกอย่างที่บอกผมใช้เตาตัวนี้มาครึ่งปีแล้ว
ครับ อืมครับ
บางทีเฟอร์นิเจอร์ที่บ้านผมก็เป็นไม้ใช่ไหมผมก็อยากเห็นอะไรที่มันเป็นไม้บ้าง
ครับ อ๋อซนนั่นเอง
โซนก็แค่
ซนแต่สวยนะเนี่ย <chuckles>
แค่โซนไม่มีอะไร
ครับ
เราก็มีไม้เนี่ย
ครับ
ด้วยจำหน่ายด้วยถ้าเกิดว่าอืมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆแบบไม่อยากทำเองแต่อยากเห็นลุคที่ดูเป็นไม้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อครับผม นะครับ ครับ ผมว่าก็ดูเข้าเข้ากันได้ดีเลยนะ
เข้ากันสีเข้ากันนะครับสีเข้ากัน
ครับผม ก็การจับการใช้ก็จะได้สัมผัสของไม้ด้วย
ครับ
นะครับ
ยังไม่หมดพูดถึงอุปกรณ์เสริม
อ๋อไม่หมดอีก อ่า ยังไม่พอแค่นั้นนะครับ
ผมมีของลับ นี่มาในถุงดีเลยนะครับ
ครับ
อันนี้ของเฮีย
ครับ ครับผม
อันนี้ของผม
ครับ
แผ่นไม้สีไม่เหมือนกันนะครับที่บังลม
ครับ ครับ
รุ่นเฉพาะของเตาเลยนะครับ
เออ
ก็ สามารถ บังลมได้
ครับ
นี่
จริงๆจะวางแบบไหนก็ได้ใช่ไหมใช่ไหม
ก็ตามสบายเลยครับ
ถูกไหม อ่าก็แค่เอาด้านนอกให้มันปรับง่ายได้ง่ายๆแค่นี้นะฮะถูกไหมครับ
โอ้โหสวยอะเหมือนมันอยู่ในฉากอะไรสักอย่างเฮีย
อ่ะ อ่าอย่างนี้ประมาณอย่างนี้นะเวลาเราใช้งานใช่ไหมครับก็บังลมได้นะฮะ
อ่า บังลมได้
นะฮะครับ
นี่จะออกมาเป็นแนวไหนก็ได้นะครับ
ก็ ครับอันนี้มาในเซตเลยพร้อมกันเลย
ไม่ไม่อันนี้แยกเผื่อบางคนไม่อยากได้ที่บังลมไง
แยกต่างหาก อ๋อครับ
แล้วมันก็กว้างพอที่จะวางกระทะใหญ่ๆได้นะครับถ้าติดอยู่กับตัวก็วางกระทะใหญ่ๆไม่ได้
ครับ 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 ครับอย่างเช่นเราไปแคมปิ้งในสถานที่มีลม
ใช
นะครับถ้าเกิด่ใช้ตามบ้านคงไม่มีลมหรอก หรืออาจจะมีอาจจะมีลมพัดลมอะไรนิดหน่อย
ก็มีอาจจะมีแล้วแต่อ่าฮะเราก็บัง
นะฮะก็มีตัวนี้ช่วยให้ เอ่อทำงานได้ดีขึ้น
ถูกต้องครับ
นะครับ โอเค
เดี๋ยวเรามาลองกันว่า ถ้าลองทำอาหารสักอย่างเนี่ยใช้เวลานานแค่ไหนจะได้กิน
ครับ
ครับผม
แล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับซองด้วยผมเห็นแวบๆซองเก็บเรียบร้อยนะครับ
ถูกต้อง นี่
พกพาไปได้ง่ายๆเลย
ใส่เข้าไปอ่า
โอเคเยี่ยมเลยครับ
ครับง่ายมากผมใส่น้ำเข้าไปในหม้อนี้ละ
ครับ
ต้มสิครับอาหารประจำชาติ ในนี้บอกว่าให้รอน้ำเดือด
ครับ
แล้วก็ ใส่มาม่าลงไปสี่นาที ต้องบอกว่าใส่บะหมี่สำเร็จรูปลงไปสี่นาที <laughs> เพราะอันนี้ให้ยี่ห้อ เอ้ยมาม่าจริง
มาม่า
โอเค เดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อนนะครับ วันนี้เราจะเป็นคนต่างชาติกัน นี่มีสองเครื่องปรุง อ่าเดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อน น้ำเดือดแล้วใส่มาม่าเข้าไปครับ
ครับ
ปาก อาหารประจำชาติของเฮีย <laughs> ในนี้บอกว่า สี่นาที ใช่ไหมเราก็ ปิดฝาหม้อ หน่อยไหม ไฟมันแรงมากเลย
อ่าอย่างอย่างนี้แหละครับผมกินบ่อย
ธรรมดาผมไม่ค่อยกิน ฟองมันต้องขึ้นอย่างนี้เหรอเฮีย
อย่างนี้เลยได้เหมือนกันอ่ะเรียบร้อยแล้วครับได้แล้ว
เรียบร้อยใส่เครื่องปรุง
ปิดไฟได้เลยครับ นี่เลยคลุกเลย
เอ้ยผมไม่ได้กินมานานแล้วนะบะหมี่สำเร็จรูปเนี่ย
อ่ะนะผมขออนุญาตคนเลยนะปรุงให้
อ้าวขอมืออาชีพหน่อย
นะ เอาละได้ละ
ผมไม่ได้กินกิมจิโอ้น้ำลายไหล
เอาเลยครับชิมเลยครับ
<laughs> มามา อืม ลองซิลองซิ อืม เส้นกำลังดีนะ เฮียว่าไงเส้นกำลังดีไหม
อืม
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปลบไข่เค็ม อร่อยมาก
อร่อยมาก
เออสรุปเตาเนี้ย
ครับ
เหมาะกับเพื่อนๆที่ต้องการอะไรที่มันดูเล็กๆน่ารัก
อือฮึอือฮึ
มินิมอลใช้งานได้ง่ายง่ายแก๊สหาง่ายนะครับ
ครับ
นี่
ถ้าเป็นผมนะ เอ่อถ้าเกิดผมผมอยู่บ้านเนี่ยผมว่าผมเอาตัวเนี้ยมาตั้งแล้วก็
นะฮะ
ทำสุกี้ทำชาบู
อืม
ทำได้หมดเลยอยู่ที่บ้านกินกับครอบครัวได้เลย
อื
ด้วยหน้าตาที่ของเขาที่ว่าดูดีมากนะครับจะดูเป็นหม้อที่เป็นเตาที่ดูสุภาพ
ม อ่าดูดีมากดูดีมากจริงๆดู
ดูไฮโซดูไฮโซไม่เหมือนกับเตาแบบอื่นครับผม
เตาที่มีขา อืม ได้ครับเตาแหลก ของไฟเมเปิลครับ